ปลาปลาปลาเพาะปลากดครับ
ปลาเพาะปลากดจ้า
ปลากดปลาปลาเนื้ออ่อนเนาะครับเนาะ ปลากดขายกิโลละจักบาทครับนี่
ปลากดร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อครับปลากดตลาดมันนานครับพี่น้อง ตำบลหวันกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมปลาเนื้ออ่อนเนื้อปลาย่อนครับ ปลาเพาะโตบักใหญ่ครับพี่น้องอาหารการกินปลากดครับ หลายแห่งตลาดมันนาดครับผม ผักปังครับพี่น้องหน่อไม้ต้มครับผม อาหารการกินครับอูเขาอูน้ำสองของมะกล้วยครับ หวีได้เจ็ดสิบบาทครับ มะกล้วยหวีได้เจ็ดสิบบาทหวีได้ห้าสิบบาทบะฮุงสุกครับป้าตัวพี่น้อง บะฮุงสุกเพิ่นครับผม บะฮุงสุกหน่วยละแปดสิบบาทครับ มะกล้วยหวานไก่หวานครับผมผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม บังข้าวหลามครับผมโซนทางนี้บรรยากาศครับ คือคืนดีครับพี่น้องตลาดเนี่ยมันนาดครับ อาหารการกิน โอ้ยบังข้าวหลามครับเป็นบังเลยบังละหกสิบบาทครับพี่น้อง บังข้าวหลามข้าวจีครับ
เหี่ยวบ่เฮ็ดจั่งใดน้อ
อืม ข้าวจีจีเขาครับพี่น้อง อาหารการกินครับผม ผักหอมกระเทียมครับผม แมลงทอดครับพี่หยวกไข่มดแดงครับพี่น้องป้าตัวสะอ่อนครับไข่มดแดงไข่มดแดงก็กล้องเจ้าบาทครับ
กล่องละร้อยครับไอ้
กล้องละหนึ่งร้อยบาทครับตลาดมันนาดเด้อพี่น้องป้าแต่สะอ่อนครับ
มันออกใหม่ครับมันแพง
อืมออกยังใหม่เนาะครับเนาะ
แห้งครับ
ครับตึงแห้งดีครับพี่น้องผู้สนับ อันนั้นหน่อไม้ก็มีครับพริกหยวกครับเท่าพี่น้องป้าสดตึงแห้งอยู่ที่กองละหนึ่งร้อยบาทครับผู้สนับสนุนมันครับผม นี่ครับ ไข่บะเลงตึงแห้งนอเก้งหน่อไม้ครับพี่น้องเท่า
เฮ็ดเต้าห้าสิบกับร้อยครับ
อาหารการกินครับผมเฮ็ดครับ เห็ดฟาง
จะ จานละร้อยครับจานละร้อย
เห็ดฟางครับผม
กองละร้อยครับ
ผู้สนับสนุนมันครับผม ส้มปลาครับผมส้มปลาสีสงครามครับพี่น้อง ส้มปลาครับผมเป็นถุงๆเลยห้าสิบบาท ส้มปลาปลาตอนครับพี่น้องผู้สนับสนุนมันครับผมนี่ครับเป็นกะละมังเลยครับผม อาหารการกินตลาดมันนาดครับพี่น้องตลาดมันนาดตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมส้มปลาบันนาดครับ
อันนี้ อันนี้มีหอดโลกเก้าที
นะครับผู้สนับสนุนมันครับผม
พี่น้อง
ไข่มดแดงหลายครับไข่มดแดง
ลองต้มกินทุกวันนะครับ
ปลาคอปลาลูกครับพี่น้องเอ้ย
ราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ผลเขียด
เชิญเลยครับ
เป็นถุงๆละห้าสิบบาท
ลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับเงินห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง
เขียดมันครับผม
ซื้ออย่างอื่นได้มากกว่านี้ครับดอกเบี้ยเสียหายมากกว่านี้ครับซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้
อาหารการกินยังเด่นดาวๆยังเด่นแลวแล้วแล้วแล้วอยู่ครับพี่น้องเขียดหน่อยเอาไปออม ใส่ผักลางขม
ห้าสิบบาทพี่น้องไม่เจ๊งผมก็ไม่รวยครับ
ได้หลายครับพี่น้องแซ่บ ผู้สนับสนุนเพิ่น
ผมไม่ได้เป็นมหาโจรมาปล้นพี่น้องให้พี่น้องทดลองกันเอาเองครับและพี่น้องก็จะรู้จักสรรพคุณมันดีนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงอย่างนี้เราก็มีนะครับ
เออ อืม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง
โรคริดสีดวงเนี่ยนะครับพี่น้องคนเราเป็นอยู่หลายชนิดครับ
อาหารการกินครับ ไม่ค่าหลายมื้อนี้
บางคนนี่เป็นริดสีดวงจมูก
ไม่ค่าหลายหลายเด้
เป็นริดสีดวงทวารหนักหรือว่าเป็นริดสีดวงลำไส้
ผู้ดนบ่ได้เปลืองเงิน
ถ้าเป็นจมูกเขาเรียกว่าไซนัสครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นป่าครับ
เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศแพ้ความเย็นแพ้ฝุ่นละอองต่างๆบางคนที่จามบ่อยๆ
มักทั่วมัดละสิบบาทบักขาม บักขามครับ บักขามเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ
คันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวก
บักขามเปรี้ยวผักเป็นครับผม
เป็นหวัดตลอดปี
ผักเป็นไม้อ้อยไฟนม
ปวดหัวปวดจมูกเป็นประจำจามหมดวันไม่หายสักที
ยอดหวายครับโอ้ยยายเบียง
คนที่ว่าเป็นริดสีดวงจมูกเป็นไซนัสโรคภูมิแพ้นะครับพี่น้อง
อาหารการกินสองฝั่งโขงครับ
เวลาพี่น้องกินของแสลงลงไปนะครับกินเหล้าลงไปกินหอยลงไปกินกุ้งกินปลาซิวกินปลาไหลของทะเล
ปลาถั่วนอยอนอสารครับมัก จะได้เป็นหน้าขายดีครับบ่
กินลงไปแล้วมักจะปวดหัวปวดสมองปวดในโพรงจมูกปวด้ในกระบอกตา
โอ ยปลาคอเราครับของหนาเราครับ
นะครับคันในรูจมูกน้ำมูกไหลแล้วจามตลอด
นะครับไม้อ้อยไฟถุง เป็นถุงเป็นถุงเลยครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ
อย่างนี้ปล่อยไว้นานๆบางคนนี่มีกลิ่นเหม็นออกมานะครับในลำคอ
มักกะบกครับ มักกะบกเพิ่น
ลักษณะคล้ายหอยเน่า
มักกะบกบักเพชรครับ
รู้สึกว่าเหม็นในลำคอเหม็นในจมูกเสลดในลำคอบางคนนี่มีมากครับ
เป็นถุงบักกะบกเป็น ถาดเป็นถาดเลย อาหารการกินอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับผม
ชอบมาขึ้นอัดในลำคอหายใจไม่ค่อยออกอึดอัดในลำคอ
นะครับ ปลาถั่วไม่ขาหลายดีครับ
อากาศเย็นๆขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงจมูกนะครับ
โซนทั้งนี้ กระปูครับ
มันเกิด จากอะไรครับพี่น้องมันเกิดจากหนึ่งเกิดจากภูมิแพ้อากาศครับสองเกิดจากฝุ่นละอองต่างๆสาม
กระปูไม่หีพี่น้อง ปู หอยครับผมโอ้ยหอยบัก
บางคนปล่อยให้ตัวเองเป็นหวัดเรื้อรังนานๆเป็นเป็นหายหายนะครับ
หอยบักสมอหอยหลายครับผมโซนทั้งนี้ครับ
เป็นหวัดบางคนไม่ชอบรักษา
หอยบักขาม
จะปล่อยให้หวัดมันเป็นเองหายเองแล้วท่าน
บักขาม ขามเป็นถุงขามเจ้าบาทครับ
บางคนนี่ปล่อยทิ้งไว้นานๆจะรู้สึกว่าคันจมูกเรื่อยๆทำให้จามบ่อยๆนะครับ
เอาเอาให้ผมจักเอาถุงหนึ่งครับ
หลายคนคงเคยได้เห็นกันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาเป็นกัน
เนี่ยใส่ถุงผมก็ได้เนี่ย ครับ
มีชุดนี้เลยครับสำหรับท่านที่จมูกเป็นไซนัสเป็นโรคภูมิแพ้อากาศราคาชุดละห้าสิบบาทครับพี่น้อง
บักขามถุงละสิบบาทครับ กระปูครับพี่น้อง
ลองใช้ลองรักษากันแล้วจะรู้จักสรรพคุณมันดีนะครับ
กระปูมัน
หรือจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงทวารหนัก
นะครับ กระปูเป็น
อันนี้แหละครับอันนี้เรามีกันนะครับ
กระปูก็มีหลายเด้กระปูครับ
ไม่ว่าท่านจะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆหรือแบบชนิดเป็นหัวเป็นหนอโผล่มานะครับเขาเรียกว่าริดสีดวงเดือยไก่
กระปูเฮ็ดที่มันมัดขามันไว้ครับพี่น้อง บักปูบักหอย
ไม่ว่าจะเป็นแบบกีบมะเฟืองกีบมะไฟเดือยไก่ถ่ายเป็นมูกเลือด
หอยเป็นถุงก็มีครับเป็นถุงเป็นถุงหอยที่มันแก่แล้วอะนะ
เป็นโรคริดสีดวงเนี่ยเลือดมันจะไหลซึมอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง
หอยที่เป็นถุงก็ได้ก็มี ปูนาครับ อ่ากระปูนา ใส่เป็นขู่เลย กระปูนาหลายหลายครับช่วงนี้ กระปูนาขายเป็น คู่ ไม่ได้ขายในคู่จักบาทครับพ่อเนี่ย โอ้เพิ่นขายคู่ละยี่สิบบาทครับพี่น้องเพิ่นขายแต่กระปูเลยคู่เพิ่นบ่ได้ขาย นะครับหลายช่วงนี้นาซิมันไก่ปีใหม่ครับ ผู้บ่าวน้อยมาขายของครับผมช่วงนี้หอยเพิ่นครับผม หอยหลายครับบักทั่วดินเป็นถุงทั่วดินถุงละสี่สิบบาทครับผู้สนับสนุนเพิ่น หลายหลายครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ ปลาครับขายดีช่วงนี้ ปลาขายดีครับผม มักกอก อาหารการกินอู้เขาอู้น้ำสองฝั่งโขงครับผม คือคืนดีครับพี่น้อง คือคืนดีครับ หอยจูบครับ หอยจูบปลาแม่น้ำโขงครับผมปลาเข็บไก่นะครับผม ปลาตัวเจะเสืออ่อนครับหอยทั้งหอยทั้งเท่า ปลาไหลก็มีเด้ ปลาไหลครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมพี่น้อง ปลาไหลแมงจีโปมยังมีหลายอยู่ปลาไหล เขียดแห้ง เขียดแห้งเป็นจานจานหนูหน้าหนูไหวครับผมหวายหยอดหวายครับ
หอยว่าสองโลห้าสิบ
หยอดหวาย ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง
เด้นี่หอยครัวนี่เอ้ย
อาหารการกิน เท่าครับ
เอ้ยเนี่ย
ช่วงนี้เท่าได้ขายดีครับจานละยี่สิบบาท
หอยครัว
แม่นว่าแม่ค้าจานละยี่สิบบาทบ่ครับเท่า
ปลาบ่ สามจานห้าสิบสามโล
สามจานห้าสิบครับมาบักกระบกครับ
จานละยี่สิบนั่นแหละ
สนับสนุนครับผม หาอาหารหากินยากครับพี่น้องส่วนมากจะเป็นตลาดนัดไทยลาว ข้าวจีครับผมหมักพริก หมักพริกเป็นถุงก็มีครับผมเป็นถุงเป็นถุงในยี่สิบบาทครับพี่น้องหมักพริกเสื้อว่าถือถือว่าถูกดีครับผม หมักพริกมะนาว ปลาลูกนาครับ ใกล้สิเบิดหรือบ่ครับพี่ <laughs> ขายดีเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะขายดีบ่ <laughs> ปลากระปลาปลาคอครับผม ปลาคอปลาเนื้ออ่อนครับผมหลายหลายแต่สะอ่อนครับผมผู้สนับสนุนมาครับตลาดนัดบ้านนาดครับพี่น้อง อาหารการกินครับปลาคอปลา ตัว ร้อยร้อยห้าสิบครับผมอาหารการกินเพิ่นครับผมปลาคอปลาดุก หน้าอาหารจากพี่น้องเมืองลาวเฮาครับผม
หนึ่งร้อยหนึ่งกับปูนะ
โอ้กระปูหน้าก็มีกัน เฮ็ดเป็นแบบเป็นไม้หีบก็มีนะครับสนับสนุนเพิ่นครับ อาหารครับเขียด เขียดเป็นกองเป็นกองเลยครับผมเป็นจานเป็นจานละหนึ่งร้อยบาทครับ สนับสนุนครับเขียดน้อยผักลางขมครับเอาไปออมเอาไปหยังแซ่บเบิดครับ สนับสนุนนะครับพี่น้อง
อยู่อยู่นี่เขามีวัน
เฮ็ดบด
วันนั้นอย่างนะ
วันอังคารครับแม่
วันเดียวเหรอ
ใช่วันเดียวเดี๋ยววันอังคาร ครับผมผักกะเหลาครับ ผักกะเหลาครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขง
สองวัน
เขียดหลายแห้งดีครับผมเขียด โอ้เป็นถุงเลย ถุงละห้าสิบบาทครับเขียดครับผม เขียดหน่อย เขียดหน่อยหอย หอยจูบครับ หอยจูบหลายครับช่วงนี้บรรยากาศครับพี่น้องหอยจูบ หลายแห่งอยู่ในไข่มดแดงครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นมีหลายครับพี่น้องมื้อนี้ทับทิมอะโวคาโด หลายคัก อะโวคาโดครับพี่น้องช่วงนี้ อะโวคาโดไข่ห่างเวียดนาม
สมุนไพรไทยว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร
ไปห่างเวียดนามผู้สนับสนุนเพิ่นมีหลายเลย ว้าตัวตะเสืออ่อนหลายแห้งอยู่ปูแดงยังมีหลายอยู่ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม
เก้าสามเก้าหนึ่งสามครับ
ผู้สนับสนุนเอาไป ย่างตัวเมียอีกราคาหนึ่งตัวผู้ก็อีกราคาหนึ่งได้กับผู้ปลารสปลาหลาดครับผม
เก้า นะครับ
ผู้สนับสนุนครับตลาดมันนาดของเราหลายหลายคือคืนครับผม
ไม่ หายนะครับ
เนาะนอสาร
ลอง สักดีครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรา
อาหารการกินครับกับปูครับ
กินรากไม้สมุนไพรนะครับไม่
กบหน้า ปลาคอครับผม
ไพร
ปลาคอครับผม
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะอะไรครับเพราะสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับไม่มีสารพิษเจือปนครับ
ปลาคอกิโลละร้อยห้าสิบบาท ส่วนทางนี้ คาขิงครับ เครื่องต้มครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งของอูเขาอูน้ำครับ
รากไม้ธรรมดาครับ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ
เออสมหมู
มีคุณค่าสำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้
หมากกะดำครับผักหอม
เจ็บไข้ได้ป่วยไปพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ
โอ้ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งเพิ่น
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับ
เอาที่หลับปลาเค็มปลาดุก
โอ
คิดว่าสมุน้ไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้
ปลาเข็งปลาลูกครับ อืม
นะครับ
ร้อยห้าสิบ
ช่วยท่านได้
แม่สมหยังเนี่ยครับแม่
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไป
ส้มปลาโด ส้มปลา
มกมกจักบาทครับเนี่ย
บ้าน
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทสันอาให้ผมจัก
ท่านผู้มีเกียรติท่านใด
สี่สิบบาทครับ
ถ้าอยากจะศึกษา
อุดหนุนซอยแม่แล้วครับผม
เชิญแวะกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับ
นะครับผู้สนับสนุนคนผักหอม ตลาดมันนานมาอุดหนุน
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังให้ดีครับ
ง่ายแล้วไหลเด้อครับเด้อพี่น้องอาหารการกินภูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับ
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับกินพิษอยู่ตลอดเวลาทำให้กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บ
ครับสมปลาโลอีแม่แล้วบ่ะ สมปลาโล สมปลาสโลครับพี่น้อง
กินก็แน่นไม่กินก็แน่น
สิบบาทครับพอกิน ปลาหมึกครับผม แมลงกบปลาถูกกบตัวใหญ่คักแห้งดีครับผม
เดี๋ยวแพ้รับงานอ่ะ
นะครับ กบตัวละห้าสิบบาทครับผมพี่น้อง นก นกกระทาบ่ครับเนี่ย อันนกกระทาเป็นตัวครับตัวนกกระทาตัวละยี่สิบบาทครับผมอาหารการกินครับพี่น้องภูเขาหัวน้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้องปลาแต่สะอ่อนครับ อาหารโอ้โทษครับ อัน กับปูนะปูแดงครับผม ปูแดงเพิ่นหลายแห้งดี
ผมน้อย
ถ้าแม่ถ้าแม่ป้าไม่โดนได้ให้รู้โตมันบ่โตไม่ไม่ปู
ปูแดงไข่ครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมอาหารการกิน ตัวเมียก็อีกละอีกราคาหนึ่งนะครับผม ข้าวจีครับ ข้าวจีหนังเข้มเห็ด
เมื่อวานซื้อมาแล้ว
ปลาตองครับ เห็ดนางฟ้าครับ มัม มัมเป็นลูกเป็นลูกเป็นพวงครับผม อาหารการกินครับพี่น้องมัม ผักหอมครับ
มาเลยไหม
มัมผักหอม ผักกระเดาครับผม ผักคะน้าผักสลัดหอยครับพี่น้องอาหารการกินปลาผัก อาหารการกินได้หลายเป็นมัดมัดละเจ้าบาทครับแม่ค้า มัดละห้าสิบบาทครับผักหอมครับพี่น้อง กะ ผักหอมตาไข่บักเขือตำส้มมะนาวครับ ป้าถูกผักผักกะเหล่างามแห้งอีเด็ก สมประจอมครับปลาแหลกตำปลาแหลกนัวครับขวดละสามสิบบาทครับผม ผู้สนับสนุนคนครับพี่น้องอาหารการกินสองผักโขงครับผม เอาพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ซีแยมเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ มันแก้วและมันเผาครับ มันเผามันนานครับพี่น้อง มันเผา เป็นผู้เป็นพวงเป็นมัดเลยครับตำ มะเขือตำสุ่มครับ มันเผาครับพี่น้องมันเผาเลินเมียมนะมันเผามัดเจ้าบาทครับแม่ มัดละยี่สิบบาทพี่น้องป้าตัวพี่น้องเอ้ย มันเผาครับผม มัดละยี่สิบบาทมัดใหญ่อยู่ครับอาหารการกินอูเขาอูน้ำสองฟังโขงครับผม ผู้สนับสนุนมันครับผม ผู้สนับสนุนมันครับพี่น้อง ติ๊บเข่าครับ ติ๊บเข่านุหน่วย หน่วยละร้อยห้าสิบบาทงามครับผม ติ๊บเข่ามะเขือป้าบะเขือ มะเขือพันเม็ดเดียหน่อยงามมีนี้บะเขือมะนาวครับมะกอกครับโซนท่านี้ศูนย์เกษตรกรรมครับผมแมนครับพัด อาหารการกินศูนย์เกษตรครับพี่น้องเมล็ดพันธุ์ มักมี่สุกก็มีครับพี่น้องมักมี่ดิบก็มีบักเขือครับของขลังครับผม ของขลังครับผม เนื้อหมูครับ เนื้อหมูใส่คือหมูใส่เกใส่อ่อนใส่แก่ครับพี่น้องโซนทั้งนี้
หัวใจอยู่นี่
บรรยากาศครับ
หัวใจสด
โอ้ ตับหมูครับผม
นะครับ
ผู้สนับสนุนครับผมพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินเนื้อหมูครับพี่น้องเอ้ยโซนทั้งนี้บรรยากาศปีใหม่
ร้านผมหมูขุนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า
ช่วงปีใหม่ขายดีครับผม
ขุน
ช่วงปีใหม่ได้ขายดีขายดีครับดินหมูครับผม กุ้งอาหารทะเลครับผม ส่วนทางนี้ผู้สนับสนุนครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบจ้า
กิโลละสี่ร้อยบาท อาหารทะเลครับผู้สนับสนุนครับพี่น้อง ตลาดบรรณาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมาอุดหนุนมาอุดหนุนเพิ่นไหนครับผม ตลาดบรรณาอาหารช่วงนี้คึกคืนครับพี่น้องพี่น้องเลยอาหารการกินครับผม ผู้สนับสนุนเต็มไม้เต็มมือเลยครับผม เห็ดบดหมักกล้วยตำสุ่มครับ กาลำครับพี่น้องรองเท้าครับโซนทางนี้บรรยากาศครับ รองเท้าครับพี่น้องขายดีขายดีครับผม ขายดีครับ ต้มครับผม
ฝั่งงานร้านมาผม
ต้มข้าวเหนียวครับพี่น้องต้มก้อยลาบก้อย ก้อยขมๆครับต้มต้มห้าสิบบาท ก้อยก็ห้าสิบครับผมสนับสนุนไปครับผมอาหารการกิน หมูปิ้งซุปครับผม ครับ อาหารทะเลครับผมโซนทั้งนี้ขายดีครับพี่น้องวันนี้ อัดกันเนี่ยพี่น้องครับผมเริ่มอัดกันเลย
ร้อยสาวจ้า
วันนี้คนหลายแห้งดีครับตลาดมันนาดวันนี้ นะครับ
อันนี้โลนึงนะจ้ะจ้าสองร้อยสี่สิบ
กดสนับสนุนมันครับผม
หวานหวานนะจ๊ะ
มะขามหวานครับกิโลละร้อยห้าสิบบาท มะขามหวานครับสดๆเช้านี้ที่ตลาดมันนาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมมะขามหวานครับเป็นกองใหญ่เลยครับผม คนหลายแห้งดีครับผมพี่น้องบรรยากาศครับ มะขามหวานกองบักใหญ่ครับผมปะโถ คนหลายแห้งดีครับผมยามเช้าๆครับ ลูกค้าเริ่มมาหลายครับเนื้อหมูครับผม เนื้อหมูครับพ่อค้าวันนี้ ลูกค้าเริ่มมาหลายเลยครับผมแต่ก่อนเมื่อกี้ยังเงียบอยู่วันนี้เริ่มมาหลายตลาดมานานแล้วพี่น้องอุดหนุนคนใดครับผม นะครับ มันแก้วครับพี่น้อง มันแก้วหัวบักย้ายครับพี่น้องคน มัดละยี่สิบบาท มัดใจครับพี่น้องหัวบักใหญ่บานครับ มันแก้วช่วงนี้ใกล้จะหอนงานทานแล้ว อาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมสวัสดีครับพี่น้องมาพบกับสี่แยกชาแนลสี่แยกพามาลอตลาดนัด บ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมมีทั้งอาหารการกินอาหารสุกอาหารทะเล อาหารสองฝั่งโขงครับผม โกเปียทอดครับหมูทอดครับพี่น้องอาหารการกินคนหลายหลายครับ บรรยากาศครับพี่น้อง อาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นผักเกษตร หลายอย่างครับพี่น้องผักซองน้ำเนยครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ซีเจียมนั่นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมปลาครับผมผักสลัดผักออร์แกนิกครับผมส่วนทั้งนี้บรรยากาศ ปลาเพาะปลาเนื้ออ่อนปลากดครับ มีแต่ปลาครับผมส่วนทั้งนี้ บรรยากาศครับคือคืนดีครับพี่น้อง อาหารการกินไข่เป็ดครับผม ปลาเพาะครับพี่น้อง ปลาเพาะกิโลละร้อย ละร้อย ยี่สิบบาทครับปลาเนื้ออ่อนครับผม อาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมมาต้น กระเทียมครับเป็นถุงกระถุงเป็นกิโลกิโลละเจ็ดสิบห้าบาทบักพริกแห้งครับ เป็นถุงถุงละห้าสิบบาทครับผมบรรยากาศอาหารการกิน ของแห้งของใส่ครัวเรือนครับ พริกแห้งครับ กระเทียมหมักพริก หลายแห้งครับ อาหารกันหลายแห้งครับพี่น้อง ผักหอมแดงเป็นถุงก็มีครับผม เป็นถุงกระเทียมเป็นถุงละยี่สิบก็มี ทุกอย่างยี่สิบบาทก็มีครับเป็นโมเมนต์เป็นถุงละห้าสิบบาท ปลามะขามป้อม มะขามป้อมมีหลายครับผมมะขามป้อม นอสารครับผม นอสารก็ได้หลายครับ นอสารไข่นางจักจั่นครับผม ไข่นางจักจั่นกองละหนึ่งร้อยบาทครับ นางจักจั่น เป็นถาดเป็นถาด เป็นมุกเลยจานละหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาละจ้า ของแซ่บ
อืม
ส่งปีใหม่เด้อมาเด้อจ้า
ครับ หอยถุงละห้าสิบบาทครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมพี่น้อง นอสารครับมักกะบก มักกะบกหลายแห้งอีดีช่วงนี้ยังมีหลายอยู่ตึงครับพี่น้องเอ้ยเอาไปขัวกิน อาหารการกินอูเขาโอน้ำสองฝั่งโขงตลาดนัดไทยลาวครับ บรรยากาศ หลายแห่งเขียดครับ เขียดหอย หอยเป็นเขียดเป็นเป็นถาดเป็นถาดเลย เป็น เป็นจานจานละเจ้าบาทครับเนี่ยพี่ จานละเจ้าบาทจานละห้าสิบบาทครับหมักตาลครับอืม อืมแต่พอของหมักผู้เฒ่าครับพี่น้องอาหารการกินครับ จานเป็นจานเลยครับหอยครับปลาเป็นจานเลย เจ้าสะอ่อนครับปูนา ปูนาก็มีครับพี่น้องหอยหลายครับ ช่วงนี้หอยหมักบวบ เป็นมัดเป็นมัดมัดละสามสิบบาทสามถุงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลาปลาคอครับผม อาหารการกินครับผมปลาคอหน้าครับ กระโพดครับกระโพดเป็นมัดเป็นถุงครับ กระโพดถุงถุงละ ถุงละ ยี่สิบบาทครับปลาตัวบักขามครับผม บักขามหวานเพิ่นครับ
ถ้าเบาๆมันก็ได้
บักขามหวานกิโลละร้อยสี่สิบครับผม บักขามหวานครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวบักขามหวานครับเลือกได้เลยครับผมอาหารการกินภูเขาโอน้ำสองฝั่งโขงครับ กระติบเขาครับผม โซนทางนี้กระติบเขาเพิ่น กระติบเขา เฮ็ด กระด้างครับ แม่ค้าหน่อย แม่ค้าหน่อยมาขายของครับช่วงนี้หยุด ปีใหม่ กูเบียกน้ำมวยหนึ่งเข่าครับผมกูเบียดน้ำใบได้ ห้าสิบบาทครับพี่น้องงามบ่นี่ นี่ครับ กูเวียดนาม บรรยากาศครับผม ใบละห้าสิบบาท มวยหนึ่งเข่าตะกร้าลงบัตร ผู้สนับสนุนมัน ซื้อกระติบเข่าหน่วยละร้อยห้าสิบ มันจะหน่วยงามๆครับตลาดมันนาดพี่น้องเลยโอ้มวยเขาทะเมอะไรยังเนาะ ขนมครับพี่น้อง ขนมของหวานครับผมป้าตัว ข้าวเคยได้ยังกับแม่เนี่ย
จ้าอันนี้ข้าวเหนียวปิ้งจ้า
ข้าวเหนียวปิ้งครับผม
ไส้เผือกไส้ถั่วจ้า
ข้าวเหนียวปิ้งตลาดนัดไทยลาวครับผมบรรยากาศครับ
เขาจะใส่กะทิ
ครับ
จะได้มันจะหวานมันอร่อยอะไรไหมจ๊ะ
บัวลอยไข่หวานกะทิสดจ้า
เอาไหนนะ
อาหารของหวานครับผม ข้าวเหนียวข้าวปิ้งครับผมผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้องอาหารการกินครับมื้อนี้ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ครับก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศอากาศหนาวนะขายดีขายดีครับพี่น้องพี่น้องเลยผู้สนับคนมาหลายครับมื้อนี้ครับคนเบิ่งเอาโลดครับ พี่น้องเบิ่งเอาโดยคนเริ่มมาหลายเด้อ ตอนน่าจะสอบมาพ้นเนี่ยถ้ามาตอนนี้เริ่มมาหลายเด้อเพราะว่าอาหารการกินเข้ามาเที่ยวส่วนสิ้น สิ้นปีมื้อนี้ที่สามสิบเอ็ดครับที่ผมมาครับบักขาม บักขามดองครับบักขามดองบักขามแช่อินครับผม บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับ ของหวานครับพี่น้อง ของหวานข้าวกำ แคบหมู หมักกล้วยข้าวโพดเป็นถุงเลยครับผม หมักบวบ มาตะสิบมาตะสิบบาทครับถือว่าแสดงถือว่าถูกเด้ อาหารการกินครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นหมักกล้วยเป็นบีบีเด้อ เจ็ดสิบบาทบีเด้อหกสิบบาทบีเด้อสี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง หลายหลายพี่น้องมาเลือกอะไรเด้อพี่น้องว่ารออะไรตลาดนัดบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองมีทุกวันอังคารครับผม มีทุกวันอังคาร บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงไทยลาวครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศไม่พี่น้องซุ่ม มันมันแซงไงเนาะครับเอ้ย
เออมันแซง
มันแซงครับเห็ดบดไข่ครับผม ไข่ฝาก เท่ามีหลายครับ เท่ามักกะลัดน้องงัวครับพี่น้องอาหารการกินครับน้องงัวผู้สนับสนุนเพิ่นครับมีขาเราเห็นเรารู้อยู่ครับมีขา มา มามาข้อเขียวบ่ครับนี่
โดย
ขายจักบาทครับนี่กิโล
หกสิบบาท
โลสิไอ้ผมจักโลเดี๋ยวผมจะลองกินข้าวไป
บางคนที่ปวด
แมงระงำครับตะสอนครับพี่น้องภูเขาอูนะอ่ะพี่น้องสี่แยกภาพเลาะตลาดนัดไทยลาวซ้ำนี่นะครับผมสามารถตะโซก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บางคนเป็นตุ่มเป็นเม็ดมีคันรอบขอบทวารบางคนถ่ายแต่ละทีก้นปูดออกมาเลยก็มี
เหนียวเนี่ย
สำหรับท่านที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักกินของแสลงลงไปกินเหล้าลงไปกินกุ้งกินปลาซิวกินปลา